พรรคประชาธิปัตย์นะทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่พรรคประชาธิปัตย์แล้วกันนะคุณแอนนะ
ค่ะ
วันที่เก้าวันอาทิตย์นี้ก็จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับก็จะมีใครบ้างที่ชัดเจนก็คุณอลงกรณ์พลบุตรเสนอตัวมานะครับแล้วก็มีคนมาสนับสนุนท่านอาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เยอะอยู่นะตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่ท่านก็ท่านอาจารย์ก็ยังไม่ยังไม่เห็นการตัดสินใจนะครับขณะเดียวกันคนที่ตัดสินใจแล้วอีกคนหนึ่งแต่ตัดสินใจว่าผมไม่อะนะก็คือท่านดรอิสระเสรีวัฒนาวุฒินะครับ
ๆยังไม่บอกอา อา
ซึ่ง ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าก็ ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวว่าผมคือดรอิสระนี่เป็นตัวเต็งหัวหน้าพรรคบ้างม้ามืดบ้างโซ่ก็กลางบ้าง
ค่ะ อืม
บอกว่าผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ส่งข้อความและโทรมาแสดงการสนับสนุน บางท่านก็แสดงเจตจำนงขอร่วมทีมเลยทีเดียวนะครับบอกว่าขอขอบคุณอย่างจริงใจ
อืม ค่ะ
แต่ผมขอเรียนว่าผมไม่มีความประสงค์จะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในการประชุมวันที่เก้ากรกฎาคมนี้รวมทั้งไม่ประสงค์จะมีตำแหน่งใดๆในกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไม่ว่าหัวหน้าพรรคจะเป็นใครก็ตามนะครับแล้วก็ท่านก็มีรายละเอียดก็ว่ากันไปนะครับ
อืม อืม อืม
ขณะเดียวกันมีข่าวอีกว่ากลุ่มของคุณเฉลิมชัย ซึ่งรักษาการเลขาธิการพรรคตอนนี้นะฮะ จะสนับสนุนชักชวนพี่เอ ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
อืม
มาลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะมีกระแสข่าวรายงานมานะครับ ขณะเดียวกันมีคนไปถามดรสุชัชวี
ค่ะ
ดรพี่เอบอกว่าก็มีผู้ใหญ่มาชักชวนให้เป็นหัวหน้าพรรคจริง
อืม
เพราะเห็นว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่จนนาทีนี้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะลงสมัครหรือไม่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าชัดเจนตอนนี้ก็น่าจะเป็น พี่จ้อน
อ่ะ คุณอลงกรณ์พลบุตร
คุณอลงกรณ์พลบุตรนะครับ
แต่ปีนี้เงียบเงียบเนาะ ปีก่อนๆเนี่ยจำได้ว่าโอ้โหหาเสียงกันคึกคักมากนะ
ครับ
แต่ละคนเนี่ยโอ้จัดงานดีเบตกันเนี่ยในพรรคนั่นน่ะ
โอ้โห ผมเป็นกรรมการดีเบตอยู่นะ
<laughs> โอ้จัดงานดีเบตกัน
ครับ
โอ้โหกองเชียร์มาที่พรรค
ครับ
อันนี้คือเงียบมากนะสำหรับปีนี้
นะอ่ะ
แล้วก็ยังยังไม่ได้แสดงตัวกันอย่างชัดเจนมีแต่คุณอลงกรณ์คนเดียว
นะ อืม
แล้วแล้วคุณเดชอิศยังไงเนี่ยพี่โอ
ใช่ คุณเดชอิศก็นี่ก็ยังสงวนท่าทีอยู่ไหมคุณแอน
เห็นโพสต์ Facebook
คุณนายกชัยเนี่ยนะครับ
คือเมื่อวานนี้มีทางกลุ่มภาคอีสานที่สนับสนุน
ไปหนุนอาจารย์อภิสิทธิ์อ่าฮะ
อ่า เขาก็ หนุนใช่ไหม
ครับ
ให้อยากให้คุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นนายกอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม เป็นหัวหน้าพรรคเป็นหัวหน้าพรรคอ่า
อ่าขออภัย เป็น เป็นหัวหน้าพรรคขออภัยค่ะ
อืม
แต่คุณเดชอิศขาวทองก็โพสต์ Facebook นะคะ แต่ว่าโพสต์ประมาณว่าถามจริงเถอะ
ว่า
อันเนี้ยพวกที่แบบว่ามาเชียร์ประชาธิปัตย์ตอนเนี้ยมา มาเหมือนกับว่าแสดงความเห็นนี่นั่นนะตอนเลือกได้เลือกหรือเปล่า
อือฮึ ก็เห็นคล้ายๆคุณชัยชนะเดชเดโชก็โพสต์นะวันนี้ก็ก็ก็พูดถึงนะ
อ่า
คุณชัยชนะ
ค่ะเอ๊ะ หรือดิฉันจำผิดหรือเป็นคุณชัยชนะอ่าคุณชัยชนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อเช้านะบอกว่าฝากถึงบุคคลที่ชอบให้ข่าวว่ารักพรรคประชาธิปัตย์อยู่บ่อยๆ
อืม
การเลือกตั้งหกสองกับหกหกในคุณตอบตัวเองให้ได้ก่อนไหม
อืม อืม
ว่าคุณลงคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่านี่ยังไม่ทันประดาบก็เลือดเดือดแล้วคุณแอนเอ้าเก้า อาทิตย์นี้นะ
ค่ะ
วันที่เก้ากรกฎาคมก็รู้ละก็รู้ละนะ
วันอาทิตย์ อ่ะ รู้กัน